แซ่บบ่ยาย
บ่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 นั่น
เอาเอา
บ่มีน้ำ
ไปหาผักอีตู่มาใส่พี่น้อง แกงไก่ก็แกงแต่ไก่อีหลีนั่นล่ะบ่มีอิหยัง ใส่แต่หัวผักบัวหัวสิงไคแค่นั้นล่ะ ปลาแดกชูรส <laughs> ฝนก็ตกเราก็เซาจ้ะ บ่ได้ซื้อของหยังเตรียมไว้ มีไก่เหลือ ก็ใส่เท่าที่มีหา ผักหาหญ้านำรั้วนำสวน ว่าแต่มันมีรสนัวก็กินได้ละตั่วเนาะพี่น้อง อืม อืมผักอีตู่ก็มีอยู่หย่อมหนึ่งมาเล็มเอา มื้อนี้ก็บ่ต้องเสียเงินอีกจักบาท ผู้บ่มีก็บ่มีอีหลี ก็คั่วจักหน่อยก่อนมันหอมหอมคั่วใหม่ใหม่พี่น้อง เปิดผ้าอบยายกินได้ใส่ลงไป เปื่อยแล้วล่ะคือ พอตะเตะดังยินหิน <laughs> เรียบร้อยจ้า ชิมรสชาติ ได้อยู่ได้อยู่อ่ะตับของคุณยายบ่มีแข้ว
เฮ้ย
บ่มีแจ่วบ่มีหยังเพิ่มค่ะ เพราะว่าคุณยายนี่ เป็นผู้ป่วยมะเร็ง มะเร็งน้ำเหลืองระ เอ่อ ระยะแพร่กระจายแล้วล่ะ แต่ว่าก็สามารถต้านได้เพราะว่ากินยาต้านอยู่
ใช่แล้วบ่ใช่ซื่อๆเนี่ย
ปลาดงปลาแดก นี่ก็กินหลายบ่ได้เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ข้างในอักเสบ แต่ว่าก็ยังกินคือเก่าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็น อาหารที่เราขาดบ่ได้ เป็นเมนูที่เจริญอาหารต้องมีปลาร้าใส่ลงไปนำ อย่างอื่นเราก็กินบ่เป็นกินผัดกินแกงกิน อาหารไทยไทยบ่เป็นกินเป็นแต่ลาวลาวเรา แต่ว่าเราก็ใส่แบบเจือจาง บางมื้อก็เจือจาง บางมื้อก็เข้มข้นล่ะพี่น้อง แต่เราก็ คุณยายนี่ก็เป็นมาได้ทั้งเบิดระยะเวลาที่ป่วยที่ต่อสู้ ห้าปี ห้าปีนี้เนาะค่ะ เพราะว่าส่วยปุ๊ดลุดมาอยู่บ้านก็ไปห้าปีได้ รวมเป็นระยะเวลาทั้งเบิดห้าปี โอ้ ซั่วสิเว้าได้ อะจ๊อบ <laughs> ลิ้นก็สิพันกันจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นเต้น ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา แซ่บบ่ยาย
บ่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 นั่น
เอาเอา
บ่มีน้ำบ่
ตักตับมาให้อยู่ กินตับมันน่ะ มันจั่งง่าย อันอื่นมันเหนียว มันบ่ได้ต้มจนเปื่อย
ข้องลูกไทยอ่ะ
นอน ไปหาผู้สาวบักของ น่ะตับหนึ่งน่ะกินให้มันเบิด ยายเลาก็กินได้นิดเดียว แต่ว่าก็มื้อใดอารมณ์มื้อใดอาการดีก็กินข้าวมื้อละ สามสี่รอบพี่น้อง แต่ว่ากินได้มื้อละน้อย กินได้ทีละน้อยน้อยแต่ก็กิน กินดู๋ มื้อใดเลากินแซ่บก็กินพู้นล่ะ สี่รอบห้ารอบก็มีลางเทื่อ